แก้วแล้วรู้สึกว่าต้องกลับไปกินทั้งโรงงานยังไงไม่รู้
เอาสักกี่ตันนี้ฮะเอาสัก3 ตันเลย
เอาแบบเอามาแบบว่ากินเผื่อแบบว่าสั่งไว้ยาวเลยแบบตลอดปีเลย
จะได้สู้แก้วได้ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวก็สวยนะคะ
เออ
โอ้ เอาล่ะสำหรับช่วงนี้ใครอยากจะได้ของที่ระลึกจากแก้วบ้างยกมือ
ยกมือหน่อย อยากได้ทุกคน้เลย
โอ อยากได้ทุกคนนะคะแล้วก็ของที่ระลึกนี้ได้ข่าวว่ามีลายเซ็นด้วยนะเดี๋ยวจะมีลายเซ็น
อ่า
นี
ด้วย
่
เดี๋ยวเซ็นให้ข้างล่าง
เซ็ตพร้อมกับแก้วลายเซ็น
เซ็นสดๆเลย
เซ็น
สดๆไป
ใช่ไหม
สดๆเลยนะคะแน่นอนว่าวันนี้นะคะเรามีเกมสนุกๆนะคะเป็น
เลย
gift set จากนะคะไทยเดนมาร์กนั่นเองแล้วก็มีคำถามนะคะจากน้องแก้วด้วยเมื่อกี้น้องแก้วบอกว่าฝากคำถามให้พี่อิฟช่วยถามละกันนะคะ
ค่ะ
จะได้แบบว่าเร้าๆหน่อยแล้วก็เดี๋ยวน้องแก้วจะเป็นคนช่วยเฉลย
เฉลยเอง
โอเคค่ะเอาเป็นว่าคำถามแรกเลยดีกว่านะน้องแก้วนะ
ค่ะ
หลายคนบอกว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยอยู่กับเราตั้งแต่ช่วงกิจกรรมเริ่มจนถึงจบตอนนี้แน่นอนว่าทุกคนจะต้องตอบได้เพราะว่าเป็นคำถามความรู้รอบกิจกรรมรอบบูธ
ครับ ถ้าอยู่ตั้งแต่แรกตอบได้แน่นอนนะไม่ยากไม่ยากเลย
ตอบได้ตอบได้นะคะคำถามแรกนะคะคำถามแรกนะคะสำหรับคนที่จะตอบต้องรอสัญญาณนะถ้าพี่กิฟสั่งให้ทำอะไรต้องทำตามนะ
ต้องทำตามแล้วเดี๋ยวให้น้องแก้วดูว่าใครทำเร็วคนแรกและให้ขึ้นมาตอบ
ถูกนะคะคำถามแรกมีอยู่ว่า
ว่า
ว่า
ค่ะ <laughs> คำถามมีอยู่ว่าโยเกิร์ตพร้อมดื่ม UST ไทยเดนมาร์กมีรสอะไรบ้างเดี๋
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอามือลงก่อนเอามือลงก่อน
ยวก่อนนะคะสำหรับคนที่ตอบให้เอามือสองข้างจับหู
ปึ๊บ
จับหูไว้นะคะใครทราบบ้างว่าโยเกิร์ตพร้อมดื่ม UST ไทยเดนมาร์กมีรสอะไรบ้างกระโดดตบค่ะ เอ้า
คนไหนครับคนไหนครับ
พี่เร็วมากเลย
คนไหนก่อน วันนี้
ด้านหน้าเลยใช่ไหมครับเชิญเลยครับนี่พี่หนุ่มหล่อเลย
มาเลยค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ เดี๋ยวมีการหลีมองด้วย
มี แอบมองก่อนนิดนึงแอบ
มีแอบ
ห้ามหันหลัง
มอง รถอะไรบ้างครับ
เก็บความรู้ไล่เพี้ยนเรียทาง คำถามมีอยู่ว่าโยเกิร์ตพร้อมดื่ม UST ไทยเดนมาร์กมีรสอะไรบ้างตอบเลย
รถอะไรบ้างครับ
กับรสอะไรคะ หันมาทางซ้ายหันมาทางขวาหันมาทางขวา
แล้วก็
แล้วก็รส อันนี้รสอะไรอันนั้นรสเลมอน
รถอะไรคะรถ
รถอะไรรถอะไรรถอะไร
นี่รสอะไร รสส้ม
ส้ม
เดี๋ยวผมว่าเสียงของพี่เขาเหมือนเจ็บคอเดี๋ยวต้องไปดื่มนมหน่อยนะให้แบบมันสดชื่นขึ้นแล้วให้เสียงมันมาหน่อย
เดี๋ยว เจ็บคอ ให้สดชื่นสดชื่นนะคะ คำตอบก็คือรสเลมอนแล้วก็รสส้มถูกไหมคะน้องแก้ว
ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
เย้
ถูกต้อง
ดูขนาดนี้ไม่ถูกก็
นี่เลย เซ็นกันสดๆบนเวทีเลย
เซ็นเลยสดๆนะคะ
โอ้โห
โอ้อยากได้อ่ะ
ข้างล่างบอกอยากได้อะ
เราก็อยากได้เหมือนกันอ่ะ
อยากได้ก็เดี๋ยวยังมีอีกหลายคำถามใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวได้แน่นอน
ฉันไม่เข้าใจเลย
นี่เอานมไปดื่มเลยนะคะ
ได้แน่นอน รับไปเลยนี่ครับ
เอาไปเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับ
เอาเสียงปรบมือด้วยค่ะ
แล้วอย่าลืมไปทานนะฮะเสียงจะได้หายแหบครับตรงนี้
ถูกต้องนะคะเอาแก้วไปแล้วและอย่าลืมเทนมใส่ถ้าไม่พอตักอีกได้นะคะก่อนรับ
อ้าวมาคำถามต่อไปเลยดีกว่านะครับ
คำถามที่สองค่ะพี่ทศ
คำถามที่สองถามว่านะครับโยเกิร์ตพร้อมดื่ม UHT ไทยเดนมาร์กนะครับนอกจากจะเป็นนมโคสดแท้ 100% แล้วนะครับไม่ผสมนมผงนะฮะแต่ว่าเรายังมีการผสมอะไรลงไป ที่เวลากินแล้วเนี่ยสุขภาพผิวจะดีแล้วก็เหมาะสำหรับผู้ที่แบบรักสุขภาพรักสวยรักงามมากๆเลย
เดี๋ยว นึกไม่ออกมองหน้าพี่ไว้มองเข้าไปลึกๆมองเข้าไปในตับไตไส้พุงม้ามแล้วหนูจะรู้
แล้วจะยิ่งนึกไม่ออก ตอนนี้ ฟังให้ดีนะครับใครที่จะตอบนะฮะใครที่จะตอบนะครับ ให้
แข่งกันนะแข่งกัน
ยืนขึ้นก่อนไหมยืนขึ้นก่อนยืนขึ้นก่อนยืนไว้ครับใครอยากเล่นยืนก่อนครับยืนไว้ก่อนใครจะเล่นเกมนี้ยืนไว้ก่อนนะ
อ่าฮะ
แล้วใครที่ตอบให้ กลับหลังหัน คนไหนครับน้องแก้วคนไหนครับ
คนไหนคะ
อ๋อ
มองทันไหมฮะ
อีกรอบนึง
มองไม่ทันต้องเอาใหม่ใช่ไหมฮะต้อง
อีกรอบอีกรอบ
ค่ะ
เอาใหม่
แก้ตัวแก้ตัว
เพราะฉะนั้นไม่กลับหลังหันแล้วนะเอาใหม่นะ
ค่ะ
ใครที่จะตอบให้ นั่งลง ทันไหมครับ
ใครคะน้องแก้ว
อ๋อ ข้างหลังเลยค่ะน้องเสื้อส้มน้องเสื้อ
ตัวไหนครับ
ส
ส้ม้
มมาแล้ว
เดี๋ยวด้านนี้บอกว่าก้นหนูช้ำแล้วพี่
เออ
อุตส่าห์รีบนั่งไม่ทันอีกเหรอนี่มาแล้ว
ด้านบนเลยโอเค
ดูจากผิวพรรณน้องเขาแล้วนะแสดงว่าน้องเขาต้องกินส่วนผสมนี้บ่อยแน่ๆเลย
น่าจะตอบได้ ค่ะย้ำคำถามอีกรอบหนึ่งค่ะพี่ยศ
คำถามมีอยู่ว่านะครับโยเกิร์ตพร้อมดื่ม UHT ไทยเดนมาร์กนอกจากจะเป็นนมโคสดแท้ 100% นะครับไม่ผสมนมผงแล้วยังมีส่วนผสมอะไรลงไปอีกที่ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดชื่นอะไรครับ
อะไรคะ
คอลลาเจนอาเซ
คอลลาเจนเป็นคำตอบที่
ถูกต้องค่ะเก่งมากเก่งมาก
เย้
อารมณ์ดีเลย้
รับไปอีกแล ว ด้านหลังเริ่มปาดเหงื่อแล้วไม่เป็นทีของเราสักที ด้านหน้าก็อยากได้ใช่ไหม
เดี๋ยวคำถามสุดท้ายแล้วนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คำถามสุดท้ายแล้ว นี่รับไปเลยค่ะจากน้องแก้วนะคะ
เหลือสองคำถามเหลือสองคำถาม
ขออีกคำถามเดียวคำถามเดียวแล้วกันนะคะกระชับรวบแล้วเอาทั้งสองมาต่ออันเดียวเลยดีกว่า
เอาคำถามเดียวเหรอครับโอเคครับ เอาเลย
นะคะคำถามสุดท้ายคำถามเดียวค่ะจากน้องแก้วอีกแล้วน้องแก้วกระซิบมานะคะถาม
ค่ะ
ครับ
ว่า ใครทราบบ้างว่าอสค ย่อมาจากอะไร
อ้าว
อสคย่อมาจากอะไรนะคะ
เริ่มมีกระซิบถามกันแล้วเริ่มมีแอบมองด้านหน้าเวทีกันด้วย
ค่ะ
สำหรับใครที่จะตอบครับ
ใครที่จะตอบนะคะให้เอามือจับหูเหมือนเดิม
จับหูไว้เลย
จับหูเหมือนเดิมค่ะ แล้ว ไปจิ้งหรีดค่ะ
มาเถอะ
เดี๋ยวพอเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
พอแล้วพอแล้ว
มาลูกมาลูก
เดี๋ยวจะน็อกลงไปที่พื้นก่อนที่จะขึ้น
มาลูก
ที
มาดิลูกพี่แก้วให้อภัยแล้วลูก
โหนี่ ตั้งใจมากเลยนะ
ค่ะ
มีเซเล็กน้อย
ต้องตอบให้ได้นะคนนี้ต้องตอบให้ได้เป็นพิเศษเลยค่ะสำหรับคำถามคืออสคย่อมาจากอะไรคะ
ครับ เดี๋ยว
อะไรนะลูก
โอ้โห
องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยเป็นคำตอบที่
อ่านขนาดนี้ไม่ถูกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะฮะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เย้
แน่นอนค่ะสำหรับผู้สนับสนุนนะคะแล้วก็เป็นนะคะผู้ผลิตและจำหน่ายนะคะโยเกิร์ตพร้อมดื่มไทยเดนมาร์กนะคะนั่นก็คือนะคะอสคหรือองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะ
ครับ
เอาละค่ะ
ดีใจมากเลยนะ
ดีใจมาก
ยังเซอยู่เลยดูดิเดินลงไปยังเซอยู่เลย
เป็นแฟนคลับตัวยงของพี่แก้วนะคะติดตามมาตลอดนะคะเอาละค่ะสำหรับช่วงนี้มาคุยกับแก้วบ้างดีกว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้
ฮะ ครับ